ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้คลิปนี้มีที่เด็ดจากคอกของฮ้อยดิวนะครับพี่น้องผู้ใดอยากจะได้งัวผู้อนาคตพ่อพันธุ์ ชุดนี้มีมาให้หลายเลยนะครับพี่น้องครับพร้อมกับงัวแม่ลูกนะครับเนาะเป็นงัวชุดใหม่มาใหม่นะครับพี่น้องใครว่าท่านกลับมาเอานะครับ พิกัดของคอกฮ้อยดิวกับยุทธิบ้านสงเปลือยตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้มาใหม่ยังงามเลยพี่น้องครับเด็ดเลยล่ะครับผมเอาเพื่อบ่เสียเวลาครับพี่น้องเดี๋ยวบุญชูสิพาพี่น้องนี่ไปทักทายกับฮ้อยดิวครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ตอนนี้ก็ พ่อพันธุ์รุ่นใหม่ไฟแรง
ครับผม
มีแต่คัดมาแบบสวยๆหายากครับผม ส่วนการรับประกันกะ รับประกันสากลหนึ่งเดือน
ครับ
การขนส่งส่งฟรีทั่วไทย
ครับผม
ไอ้ส่งฟรีภาคอีสานราคาตรงกันส่งฟรีทั่วไทย
ครับ
เบอร์โทรกะศูนย์หกหนึ่งหกหกเจ็ดเก้าเจ็ดสองศูนย์เมื่อนี้กะ รีบๆจักหน่อยย่านฝนตกครับผมมาชมงัวงามไปเลยครับ
ครับผม ครับฮ้อยดิวจะเอาตัวไหนก่อน
เอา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 ตัวนี้ก็ได้ครับ
เอาตัวนี้แดงๆเข้มนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
ตัวนี้แดงเข้มยาวนะครับเด้อพี่น้องครับเอาเอ้ยฮ้อยดิวไว้ให้เบิ้ง
ไปละจึงเชื่อง
ถึงเชื่องหูหูอันนี้ลูกพ่อใดอายุจักเดือนแล้วครับ
ลูกเคฟเจ็ดสองอายุเจ็ดเดือนครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบแปดครับผม
สูงร้อยยี่สิบแปดลูกของ เค เอฟ เจ็ดสองตัวนี้แข้งขายาวแล้วก็สีแดงเข้มนะครับ
แม่นครับ
เจ็ดเดือนตัวเนาะ
แม่นครับ
อ่ะเจ็ดเดือนผู้ใดมักสีจังสี่นะครับเอาไปคุ้มฝูง ฮ้อยดิวขามาให้นะครับเนาะ ตัวนี้ ฮ้อยดิวเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ
นี่หมื่นเก้าอีกแล้วนะครับพี่น้องหมื่นเก้านี่บ่เหลือจะเถื่อนะครับพี่น้องครับหมื่นเก้าผู้ใดท่านกับท่านละครับผม
แข้งขานี่คือปั่นเอาครับ
อ่ะ
ใหญ่แห้งครับ
ใหญ่แฮงบานมาปั่นเอานี่
สี สีดีครับ
สีจริงๆนี่แดงเข้มเลยนะครับพี่น้องอ่ะเบิ้งเล็บ
สีในบักขามด้วยครับ
อ่ะเบิ้งแข้งขานี่นะครับสีในบักขาม
ครับ หูสั่น
ตัวนี้หมื่นเก้าหูกันดีพี่น้องครับอ่ะ
หูสั่นครับ
หูสั้นๆหูหูอย่างเฉียงเอาเบิ้งไกลๆนะครับเด้อจับได้ใบใดเด้อพี่น้องนี่เบิ้ง นะครับ นี่เบิ้งขวัญอ่ะเบิ้งไกลๆเลย นะครับนี่ หมื่นเก้าอันนี้คือต่อได้ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับ นี่อันนี้เบิ้งมุ้งไกลๆก่อนนะครับเนาะ ไข่สองนะครับ
ไข่สองไข่ดำครับ
ไข่สองไข่ดำนะครับพี่น้อง อ่ะนี่เงาหางค้นหาง นะครับเดี๋ยวสิไปเบิ้งข้างซ้ายของน้องเขานะครับ เออเดี๋ยวผมช่วยจะวนไปเบิ้งข้างซ้ายน้อง
ยางไหมเพิ่นเบิ่งก็ได้ลามา
เออเว้ยนะครับเนาะ
ยางมายังมา
อ่ะเบิ้ง โอเคอ่ะ นี่นะครับเอออ่ะยืนเออนี่โอเคยืนสวยๆ หมื่นเท่าไหร่กับหมื่นเก้า
หมื่นเก้าครับต่อรองได้อีกครับผม
นี่สีมาแล้ว ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องครับเอา นี่ เบอร์แรกนะครับเนาะ ตัวที่สองครับให้เดียว
ตัวข้างกันเลยครับ
เอาตัวข้างกันแข้งขาไง
บัก บักสร้างเลยครับตัวนี้ครับ
ผู้ใดมักขาแบบเสาปูนนะครับพี่น้องครับตัวที่สองคือตัวนี้นะครับเด้อพี่น้อง
น้องบิ๊กเลด
บิ๊กเรดนะครับพี่น้องลูกของพ่อได้ก่อน
ลูกเคฟสามหนึ่งครับหายากแล้วครับตอนนี้ครับ
เคเอฟสามหนึ่งนะครับตัวนี้ถึกแห้งนะครับพี่น้องจักเดือนแล้วห้อยเดียว
ตัวนี้เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนสูง
สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกบวกครับ
สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกบวก
เป็นงัวเจ้าเนื้อครับเป็นงัวเจ้า
เป็นงัวเจ้าเนื้อนะครับเดี๋ยวให้เอาตัวนี้ออกกันนะครับเนาะเบื้องหน้าตา
เจ้าเนื้อ กระดูกใหญ่ครับ
ถึกนะครับพี่น้องเจ้าเนื้อเบื้องกาบถ่ายรถนะครับพี่น้องไข่สอง นะครับ
ใหญ่แห้งครับตัวนี้
ไข่สอง
ใหญ่แห้ง
อ่ะนี่นะครับเออออกมาพี่ลูกนะ อ่ะเดี๋ยวหามุมถ่ายกันเอา ฮ้อยดิวเปิดไว้เท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้เปิดไป สองหมื่นหนึ่งพัน ครับ
อ่ะตัวนี้สองหมื่นหนึ่งนะครับพี่น้องครับใหญ่คือ
ต่อรองได้เลยครับ
แฮงต่อรองได้นะครับพี่น้อง
ใหญ่แห้งครับ
นี่นี่นี่เบิ่งเอานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกกันนะ อย่าบอกลูกไปอย่าบัง โอ้ยเดี๋ยวเด้อ เออออกมาพี่ลูกมาอยากให้เบื้องขาด้วยครับพี่น้องครับ เออนี่เบื้องขานะครับ
ขานี่คือปั่นเอาเลยครับ
สองหมื่นหนึ่ง อ่าเบื้องหลายๆมุมใส่กันเบื้องทั้งหน้า นี่อยากให้เบื้องแข้งขาใหญ่ส่วนไหนเบื้องเอานะครับพี่น้อง
ล่นธรรมชาตินะครับ
เป็นหัวโล้นธรรมชาติพร้อมนะครับ ขาทึกๆนี่แหละ แต่ที่ยางเบื้องถ่าย นะครับ เดี๋ยวนะ
ตัวนี้ไล่ออกเลยเพอเพิ่นโทรมาจองแล้วตัวนี้
พี่น้อง ออกจากกันเดี๋ยวนะพี่น้องออกออกไปเลยออกไปเลยไล่ไปคุณ เออไล่ออกไปข้างนอกเออนี่นะครับสีน้ำเบื้องชัดแบบนี้ นี่เบิ้งมาคู่กันตัวหนึ่งหมื่นเก้าตัวหนึ่งสองหมื่นหนึ่งนะครับพี่น้อง
ถ้ายกคูมีราคาพิเศษครับ
ยกคู่มีราคาพิเศษเบิ้งคู่กันไปเลยนะครับเบิ้งทรงตัวนี้ยืนพี่น้อง
โอ้ย
ตัวนี้เด็ดล้นธรรมชาติเบิ้งพี่น้องยืน
คักก็เลื่อนลอยครับเอาซื้อซะ
เท่าชิดดีดีนะครับเนาะ
ครับ
ขาก็เลื่อนลอยอีกนะครับ
คักก็เลื่อนลอยครับผมบอกโลด
เออ อ่ะเอาปล่อยไปเลยครับ ปล่อยเลย เออนี่นะครับเบิ้งไทย นี่เบิ้งไทยยืนสวยๆเบิ้งไข่นะครับ
ลามลึก
นี่เอาเบิ้งมุมชัดๆนะครับเออนี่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 สองหมื่นหนึ่งเบิ้งมุมนี่นะครับ อ่ะอันนี้เห็นเบิ้งชัดๆนะครับเห็นเบิ้งหลายๆมุมใส่กันเลย เอานี่แหละน่าจะเห็นชัดไปแล้วมั้ง
เบิ่งในคลิปก็ว่าคักแล้วผมบอกโลดการันตีว่าร้อยคนถ้าไม่เห็นตัวจริงนี่หนีบ่ออกจากคนครับ
เรียน นี่ คืออยากให้พี่น้องเห็นชัดๆนะครับเห็นหลายๆมุมใส่กันนะครับเพราะให้เบิ้งโดนๆเพื่อผู้อยู่ไกลนะครับเนาะนี่มุมนี่งาม
ครับ
เด็ดคัก ใครสอนเดือเพิ่งขวนมุมแผ่นหลังใส่กันนะครับ
ขวัญแห่งงามครับขวัญหลังหนอกสวยเลยครับ
เออ นี่ ตัวต่อไปครับ
ตัวไปเป็นแม่ลูกครับ
ตัวตัวนี้ดิ
ไอ้ ตัวนี้เพิ่นโทรมาเมื่อกี้ครับจองแล้วครับ
โอ้ จากคลิปก้อนมันบ่นี่
แมนครับผม
เอออันคลิปก้อนปิดไปเบิดเลยเด้อพี่น้องตัวนี้งามคือกันนะครับเนาะตัวนี้หางงามพี่น้อง
ครับ
นะตัวตัวข้างกันมันคลิปก้อนหมื่นเก้าตัวนี้สองหมื่นหนึ่งนะครับเด็ด ต่อไปครับ
เป็นแม่ลูกครับ
อ่าเป็นแม่ลูกเด้อครับพี่น้อง เป็นแม่ลูกโตแม่เด้อครับพี่น้อง
แม่ลูกตัวแม่แม่ลูกแรกครับผม
แม่ลูกแรกนี่แหละแม่เพิ่น นะครับเนาะอันนี้แม่สูงเท่าไหร่ห้อยเดียว
สูงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสามถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครับ
ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเดี๋ยวจังไปเบิ่งลูกเด้อพี่น้องเป็นงัวลูกที่ไหนครับ
งอลูกแรกครับ
ลูกแรกแม่ทับไปไปนี่
ยั่งครับ
แม่ท้องบ้างนะครับเนาะเป็นแม่โบดนะครับนี่แหละเอาเบิ่งความสมส่วนนะครับ แล้วสิยางเบิ่งลูกนะครับพี่น้องบัดนี้ นี่เอาเบิ้งแม่นะครับเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งลูกนะครับ ลูกโตแม่ลูกจักเดือนแล้วครับ
ลูกประมาณสามเดือนกว่าครับ
ลูกประมาณสามเดือนนะครับพี่น้อง <coughs> ตัวนี้ออกลูกถือขันสนุกมูดีแต่เหอไป เออเด้อเออ ลูกสามเดือน ลูกพ่อได้ก่อน
ตัวนี้เอกสารโมมี่ครับ
เอกสารว่ามีแต่ว่าอ่ากับเบิ้งตัวตนเอาเป็นงวดแดงบดสามเดือน
ครับ
ตัวแม่เด้อครับพี่น้องคู่นี้ห้อยเดียวเปิดเท่าไหร่
สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
อันนี้สองหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องครับสองหมื่นเจ็ดเอาผู้ใดหาแม่ลูกรักสองกะ
หลักสอง
มาเอาตัวนี้นะครับเนาะ
งัวสดดีครับ
นี่เบื้องหน้าซื้อกัน
งัวใหม่
นะครับนี่สองหมื่นเจ็ด แม่สดลูกสวยได้หรอพี่น้อง แม่สดลูกสวย นะครับเออ นี่อ่ะ นี่นะครับเด้อแม่สดลูกสวย พี่น้องมักตัวใดเลือกเอานะครับ เอาเบิ้งมุ้งไกลๆผู้ใดอยากจะเหมาไปได้เด้อครับพี่น้อง อยากจะเหมาไปได้นะครับนะเดี๋ยวจะให้เบิ้ง นี่จากข้อของหอยดิวมิตาเด็ดๆครับผม อ่ะ นี่
ก็ว่ามันคัดคักอยู่เหรอครับ
ขัดมาดีเลยแหละพี่น้องครับตัวผู้ช่วงนี้ผู้ใดหาว่าผู้โทรหาหอยดิวได้ครับพี่น้องครับมีมาเรื่อยๆนะครับเนาะ
การคัดนี่ว่ามาใส่แต่ตะแกรงนะครับใส่ผ้าขาวบางๆห้องผมกองมากกว่าจะได้แต่ละตัวครับ
ตัวนี้งามครับพี่น้องครับนี่ไหมทึกๆนี่ไหม เอาก็น่าจะมีให้ชุดประมาณแค่นี้เนาะหอยดิวเนาะ
หน่อยๆเข้มๆครับ
เออมีมาใหม่เรื่อยๆโทรมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ